วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเสน่ห์เสื้อฟุตบอลแขนยาวกันนะครับ ว่าทำไมเสื้อฟุตบอลแขนยาวยังคงอยู่ในใจของแฟนบอลมาทุกยุคทุกสมัย ทั้งๆที่อากาศบ้านเราก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับ ย้อนกลับไปในยุคเริ่มต้นของฟุตบอลครับ เสื้อแขนยาวก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ นักเตะระดับตำนานหลายคนก็ใส่เสื้อแขนยาวลงสนามกัน ทำให้เกิดเป็นภาพจำที่ฝังแน่นในวัฒนธรรมลูกหนังครับ นอกจากเรื่องของความอบอุ่นแล้วนะครับ มันยังให้ความรู้สึกคลาสสิกแล้วก็สง่างามอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ ลองนึกถึงนักเตะอย่างเดวิดเบ็คแฮมนะครับที่มักจะใส่เสื้อแขนยาวพับขึ้น หรือซีเนดินซีดานครับที่ภาพจำของเขาก็คือเสื้อแขนยาว มันไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะครับ มันคือสไตล์ คือเอกลักษณ์ที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นในสนาม และไม่ใช่แค่นักเตะเท่านั้นนะครับ สโมสรดังๆในอดีต อย่างอาร์เซนอลชุดไร้พ่ายหรือเอซีมิลานครับ ก็มีภาพจำกับชุดแข่งแขนยาวที่สวยงามนะครับ และเป็นที่ต้องการของแฟนบอลมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ มาถึงยุคปัจจุบันนะครับ แม้ว่าเทคโนโลยีเสื้อผ้าจะทำให้เสื้อแขนสั้นนะครับ ระบายอากาศได้ดีขึ้น แต่ก็ยังมีนักเตะหลายคนครับ ที่ยังคงเลือกใส่เสื้อแขนยาวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเคยชิน สภาพอากาศ หรือแม้แต่สไตล์ส่วนตัวนะครับ และหลายสโมสรครับก็ยังมีชุดแข่งแขนยาวให้กับแฟนบอลได้เลือกซื้อกัน ที่น่าสนใจก็คือเสื้อฟุตบอลแขนยาวในดีไซน์ย้อนยุคก็ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มแฟนบอลที่หลงใหลในความคลาสสิกนะครับ มันไม่ใช่แค่เสื้อกีฬาครับ แต่มันคือชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่สามารถสวมใส่ได้ สรุปแล้วนะครับ เสื้อฟุตบอลแขนยาวไม่ได้เป็นแค่เรื่องของแฟชั่นชั่วคราวครับ แต่มีความผูกพันกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และสไตล์ของกีฬาฟุตบอล แม้ว่าโลกฟุตบอลจะเปลี่ยนไปครับ แต่เสน่ห์ของเสื้อแขนยาวก็ยังคงอยู่เหนือกาลเวลา